ขอบคุณ Online Station และ True Sport Network รับชมพรีเมียร์ลีกแบบสดๆ ทุกคู่ทุกสนามตลอดฤดูกาลได้ที่นี่ที่เดียว สวัสดีครับ ต้อนรับท่านเข้าสู่ 5 นาทีปีศาจแดงติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกระแสการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในโอลด์แทรฟฟอร์ดเริ่มแรงมากขึ้นนะครับ ส่วนหนึ่งนั้นแซมพีเพิลส์จาก United People's TV แฟน channel ใหญ่ของทีมปีศาจแดงในประเทศอังกฤษนั้น มองว่าเป็นส่วนหนึ่งของ PR Spin ครับ หรือเป็นการปั่นสื่อของ Neil Ashton นักประชาสัมพันธ์คู่ใจของเอ็ดวูดเวิร์ดซึ่งพยายามจะทำสิ่งเหล่านี้เพื่อทำให้บรรยากาศของแฟนบอลหรือห้องแต่งตัวแย่ลง อันเป็นเหตุผลชอบธรรมในการเปลี่ยนผู้จัดการทีมครับ ซึ่งถ้าถามว่าทำไมบอร์ดถึงอยากปลดโค้ช ส่วนหนึ่งก็คือการพยายามลอยตัวเหนือปัญหาครับ และจะสื่อว่าพวกเขาได้เสริมนักเตะให้กับโค้ชแล้ว แต่เป็นโค้ชเองที่ทำงานล้มเหลว และต้องออกจากตำแหน่งไปครับ ใช่ครับ เวลานั้นอาจจะใกล้มาถึงครับ ถ้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นไม่สามารถผ่านโปรแกรมมรณะตลอดเดือนตุลาคมอาทิ เกมกับปารีสแซงต์แชร์กแมง เชลซี อาร์เซนอล รวมถึงอาร์เบไลป์ซิกครับ ซึ่งถ้าผลงานไม่ดีเนี่ย ช่องนี้ก็แฟร์พอนะครับที่จะบอกว่าโอเลกุน่าโซชาต้องรับผิดชอบกับผลงาน หลายท่านบอกว่าทำไมช่องนี้ไม่วิจารณ์โค้ชบ้าง อันไหนไม่ดีก็ต้องว่าไปตามข้อเท็จจริงครับ แต่ช่องจะพยายามไม่สร้างสังคมที่เต็มไปด้วยการด่าทอและเกลียดชัง เพราะจุดยืนของช่องคือเป็นอีกหนึ่งสื่อที่จะคอยให้กำลังใจและสนับสนุนทีมไปตลอด ไม่ว่านักเตะหรือโค้ชคนไหนจะเข้ามาทำทีมหรือว่าเล่นให้กับทีมก็ตามครับ ซึ่งจะว่าไปเวลานี้มันก็ไม่ได้มีแต่เรื่องร้ายเข้ามาซะทีเดียวนะครับ มันยังมีเรื่องดีๆอีกมากในทีมให้เราได้ลุ้นได้เชียร์ครับ มันก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนนะครับ โดยเฉพาะการติดตามฟอร์มของ 2 นักเตะหน้าใหม่ของทีมอย่างเอดินสัน คาวานี่และอเล็กซ์ เตเลสครับ รายการ Transfer Talk แห่ง Sky Sports ครับนำโดยดาเมเช และราฟาเอล เฮอร์นิกสไตน์ผู้สื่อข่าวรับเชิญจาก The Athletic ครับ พูดถึงการเสริมทัพของ Manchester United ว่าอย่างน้อยแม้ว่า 2 นักเตะใหม่ครับทั้งเอดินสัน คาวานี่และอเล็กซ์ เตเลสจะไม่ใช่เป้าหมายที่ทีมต้องการมากที่สุดในช่วงต้นตลาดอย่างเซนเตอร์แบ็กและปีกขวา แต่ว่า 2 คนนี้คงช่วยทีมได้บ้างครับ ไม่มากก็น้อยครับ ในรายของคาวานี่เขาคือตัวอย่างของดาวรุ่ง และอย่างน้อยเขาน่าจะช่วยเพิ่มความมั่นใจ ในการจบสกอร์ให้กับรุ่นน้องภายในทีมได้ครับอย่าลืมว่าอองโตนี่มาเซียและมาคัสไรชฟอร์ดนั้นจะเล่นดีขึ้น ก็ต่อเมื่อพวกเขาอยู่ในสภาวะจิตใจที่ดีมาก และคาวานี่จะช่วยคุณทำประตูได้บ้าง ถ้าคุณมีตัวจ่ายบอลที่ดีพอครับ ส่วนอเล็กซ์ เตเลสครับในมุมของผู้สื่อข่าวจากสกายมองว่าเป็นสินทรัพย์ที่ล้ำค่าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ เพราะว่าเตเลสในวัยใกล้ 30 ปีก็มีประสบการณ์มากเพียงพอแล้ว และคุณภาพเกมรุกและเกมรับของเขาก็น่าจะมาช่วยทีมได้ครับ อย่างไรก็ตามนะครับถ้าจะพูดถึงองค์รวมทั้งหมดของทีม การได้นักเตะ 2 ตำแหน่งที่มีคุณภาพ ก็ไม่ได้หมายความว่าทีมจะดีขึ้นซะทีเดียวนะครับ แต่ว่าหมายถึงทุกตำแหน่งต้องช่วยกัน มิดฟิลด์ต้องคอยปกป้องเกมรับ มิดฟิลด์ตัวรุกต้องลงต่ำมาช่วยมิดฟิลด์ตัวรับ และผู้เล่นแต่ละแดนต้องไม่ยืนห่างกันและทิ้งช่องว่างเอาไว้ครับ นั่นเป็นความผิดพลาดในเชิงแท็กติกที่ไม่ควรเกิดขึ้นในเกมกับท็อตแนมฮอสเปอร์ซึ่งจุดนี้โซชาก็ต้องนำไปปรับแก้โดยด่วนครับ ขณะเดียวกันอย่างที่ผมบอกไปนะครับ เวลานี้พวกเราจะไม่มีแนวทางหรือว่าทิศทางดีๆให้พูดคุยกันเลยเหรอครับ มันก็ไม่ใช่นะครับ ผมเชื่อว่าหลายคนยังอยากจะเห็นดอนนี่ ฟานเดอเบกลงสนามเป็นตัวจริง และเช่นกันคุณไม่สามารถ drop บรูโน่ เฟอร์นันเดสออกจากเสียผู้เล่นตัวแรกได้ ถ้าเขายังฟิตลงสนามอยู่ครับ ช่วงนี้ก็อาจจะเป็นโอกาสทองที่ฟานเดอเบกน่าจะได้ลุ้นลงสนามเป็นตัวจริงแล้วล่ะครับ United in Focus ครับอีกหนึ่งเว็บไซต์ข่าวของ Manchester United แสดงความเห็นว่า United ควรส่งบรูโน่ เฟอร์นันเดสและฟานเดอเบกลงสนามร่วมกัน โดยอาจจะต้อง drop ปอป็อกบาไปนั่งสำรองบ้างนะครับ จุดนี้ก็น่าคิดนะครับป็อกบาเองอาจจะต้องพร้อมทั้งเรื่องความฟิตและสภาพจิตใจด้วย ถ้าไม่พร้อมทั้งสองอย่างนี้เนี่ยก็อาจจะต้องหลีกทางให้เพื่อนที่พร้อมกว่าลงเล่นก่อนครับ แต่สำหรับบทบาทของฟานเดอเบกนั้นทีมเชอร์วูดแห่งรายการ The Analysis Show ก็เชื่อว่าเขาควรจะเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกมากที่สุดหรือว่า Number 10 ครับ ฉะนั้นบรูโน่ครับในบทบาทนี้ที่เล่นกับฟานเดอเบกนั้น น่าจะขยับมายืนเป็น box to box หรือว่ามิดฟิลด์ตัวกลางหรือว่า Number 8 ที่คอยสร้างเกมและเชื่อมเกมขึ้นไปด้านบนครับ ส่วนการเข้าทำนั้นอาจจะขยับไปช่วยฟานเดอเบกบ้างบางครั้ง แต่ให้มิดฟิลด์ชาวดัชนั้นคอยจัดการสร้างสรรค์ในจังหวะสุดท้ายครับ บทบาทตรงนี้เรายังไม่เคยเห็นมากนักนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นแนวทางที่น่าสนใจครับ ช่วงนี้ผมโดนโจมตีเยอะจริงๆครับ โดยเฉพาะคำว่าเพจโลกสวย ช่องโลกสวย ทราบดีครับ แต่มันไม่ใช่ว่าช่องโลกสวย หรือว่าช่องวิจารณ์นักเตะหรือโค้ชอย่างเผ็ดร้อนจะไม่รักทีมนะครับ ผมคิดว่าพวกเราทุกคนก็รักทีมครับ แต่มีแนวคิดแนวทางและวิธีการนำเสนอไปคนละแบบก็เท่านั้น อย่างที่เรียนไปนะครับ สิ่งไหนที่โค้ชหรือว่านักเตะผิดพลาด หรือว่าบอร์ดบริหารทำไม่ดีก็ต้องว่ากันไปตามความเป็นจริงครับ แต่สิ่งที่ช่องนี้จะไม่ลืมก็คือ การยังคงเป็นกำลังใจและนำเสนอแง่มุมดีๆ ของทีมเสมอครับ เพราะท้ายที่สุดเนี่ยช่องนี้ก็จะยังคงทำหน้าที่ของมันครับในการสร้างความสุขและความหวังให้กับเหล่ากองทัพปีศาจแดงของพวกเราต่อไป ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามดูบอลกับแนทเสมอมา ตั้งแต่ช่วงเริ่มทำช่องจนถึงปัจจุบันครับ ขอบคุณจากใจครับ